กรรมกรรมเนี่ย <laughs> หนีไม่พ้นนะ อย่านึกว่าหนีพ้นนะ บันทึกไว้ที่ไหนหนีไม่พ้นนะ ลองไปเจอสิ่งที่ตัวเองทำไว้ตรงไหนนะ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรมันอยู่นะโดนกระทืบแน่นอนเลย <laughs> ถ้ามันไปแล้วนะเราก็ป่วยด้วยอะ ในโลกเนี้ย โลกโลกเรามนุษย์เราเนี่ย มนุษย์เนี่ย ทิ้งพลังงานไว้ทั่วไป ใช่ไหม หมัดมาดเนี่ยเวลาเราไปนอนเนี่ยเราจะรู้เลยเอ้ยเตียงนี้มันทำอะไร เมื่อวันเนี้ย ใช่ไหมล่ะเออ มันจะเป็นความรู้สึก ถ้าเราสวดมนต์นานๆเข้าแล้ว ถ้าอยากสวดให้เพลินนะ เวลาไปไหนก็จะรู้ สวดเพลิน ถ้าสวดเพลินจริงๆเนี่ย ลืมหมดแหละ เหมือนเล่นไพ่เพลินน่ะ เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ ลองสวดมนต์เพลินนะ ไม่อยู่แล้ว มันจะสวดตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่มันจะไปวัดนะไม่ใช่สวดที่ไหนก็เพลิน <laughs> ไม่ใช่โอ้ไปสวดที่วัดแล้วค่อยเพลินนะไม่ใช่ ถ้ามันเพลินจริงๆสวดที่ไหนก็เพลิน เหมือนเราร้องเพลงอ่ะ ร้องที่ไหนก็เพลิน ยิ่งร้องในที่เงียบๆเนี่ยโอ้ยเพลินเลยยิ้มร้องไปด้วยยิ้มไปด้วย ถ้าเราสวดมนต์เพลินๆเนี่ยเหมือนกัน เดินไปเดินมาก็ยิ้ม